ข้อ
ส
พูด
วัสดีครับผมก็ไว้เล่นเกม Free Fire นะครับทุกคน
ส่วนธาตุ ลม
อยากให้ผมไหมว่า
มีลักษณะพัดไหว
ทำ ผม OPR 100นะครับ
อัน
101นะครับคนก็ทำ101 ได้เลยครับ
ช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกาย
นิวกองแน่แล้วครับ
เป็นเหตุให้กายมีความพองมีความผ่อนสลวย
เปลี่ยนมาทำไมวะเนี่ย นี่กองหน้าผมก็ใส่มาเป็นตัวนี้เลยครับทุกคน
นับตั้งแต่ลมที่พัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในไส้ลมในท้องลมปัสสาวะต่างตัวลมหายใจ
อันนี้ส่วนฮะโก GK ก็ใส่เป็นโอนาน่ามาเลยครับคน I O R 995 ปีแล้วก็เปลี่ยนแผนนะครับเป็น
ธาตุไฟ มีลักษณะที่เผาผลาญที่เร่าร้อน
4-1 4-1-2-1-2
อันได้แก่ไฟที่ยังกายให้อบอุ่น
นายโลนะครับมั้งนะครับ มั้งนะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ประมาณ 101เนาะกองหน้าก็เป็นตัว
ไฟที่เผาผลาญอาหารที่ย่อย ไฟที่เผารนร่างกายให้ทรุดโทรม
101 สุ่มได้นะครับทุกคน ไอ้เทได้ขายไม่ได้
ไฟที่เผารนจิตใจให้เร่าร้อน
เทไม่ได้ขายไม่ได้นะครับ นี่ก็ผมก็สุ่มได้เหมือนกันนะครับ
ประกอบด้วยอากาศธาตุคือช่องว่างอากาศอันมีอยู่ในกายตน
เม็ดเขียวเนาะ เม็ดเขียวเทน5 นะครับสุ่มได้มา CDM มั้ง
มาประชุมรวมกันอย่างนี้
น่าจะทำภารกิจมานะตัวนี้
เรียกว่า
ตัวนี้ก็ขาย
รูปขันธ์คือกองกระดูก
ไม่ได้ทิดไม่ได้นะครับ ทุกคนก็เป็น
โลกภายนอกนั้นมีผู้อยู่อาศัย
เม็ดเขียวเอ10 นะครับ VR 101 นะทุกคนเห็น
โลกภายในก็คือตัวของเรานี้ก็ย่อมมีผู้อยู่อาศัยเช่นกัน
ST นะทุกคน ก็ผมสุ่มได้มาครับ ทิด ทิดได้นะครับขายได้นะครับ
ผู้อยู่อาศัยในโลกภายในก็ได้แก่จิตนั่นเอง
เท น5นะครับทุกคน
อันแสดงลักษณะอาการออกมาได้สี่อย่าง
เป็นเม็ด เทาเนาะ ก็ขายได้ทิดได้นะครับ
ได้แก่ หนึ่ง
ก็เป็นตัวราคาประมาณ 10 ประมาณ
มีการเสวยอารมณ์ของจิตท่านเรียกว่าเวทนา
15 16 ถึง20นะครับ
สอง
20M นะครับ
มีการตั้งใจหมายรู้ในอารมณ์ของจิตท่านเรียกว่าสัญญา
ไอ้ตัวนี้ก็ ขายไม่ได้ทิดไม่ได้นะครับ มันสุ่มได้มาเป็นประมาณ 102นะครับทุกคน
สาม มีการนึกคิดปรุงแต่งอารมณ์ของจิตท่านเรียกว่าสังขาร
รีวิวกองหลังมานะครับ กองหลังก็มี LB นะครับ LB
สี่
VR 100 ครับสุ่มได้มานะครับ
มีการรับรู้อารมณ์ของจิตท่านเรียกว่าวิญญาณ
สุ่มได้ส่วนคิมแก้ ขายไม่ได้ทิดไม่ได้นะครับสุ่มได้ R101
จิตคือวิญญาณนั้นก็คืออันเดียวกัน
R 100นะครับส่วน GK ก็เป็นโอเลน่าครับขายได้นะครับทุกคน
เป็นธรรมชาติที่น้อมไปสู่อารมณ์
ขายได้ 20 ล้านนะครับ มั้งนะครับ 20 ล้านนี้หันราคาตกก็เป็น
โดยที่ มารวมกันแล้วก็ได้แก่ขันธ์ห้านั่นเอง
น่าจะเป็น 20 ล้านเลยนะครับทุกคน
โดยที่
ส่วนดูคนนี้นะครับก็ผมก็ไป
สติมีสัมปชัญญะ
อะไรวะ ซื้อน่าทำภารกิจหรือว่า
อันกำจัดอวิชชาความจิตมืดกำจัดโทมนัสความเย็นร้ายออกไปจากโลกก็คือโลกธรรม
ไป ทำภารกิจหรือว่าสุ่มได้นะครับถ้าสุ่มได้แหละ สุ่มได้เป็น R101 นะครับเป็นคน CB นะครับผม
นี่คือพระสติปัฏฐานสูตรที่พระพุทธองค์
ทีนี้ผมก็ซื้อมานะครับไปดักซื้อมาราคาประมาณ
ได้ทรงแสดงเอาไว้
40 ประมาณ 43M นะครับ
ประการที่สี่ก็ได้แก่สมาธิ
43M ขายมาได้นะครับ เป็น R 98นะครับทุกคน
สมาธิคือความตั้งใจ็มั่น
ตัวนี้ก เป็นตัว
ที่เป็นเหตุให้จิตใจมีความตั้งมั่นบ่หวั่นไหวไปในอารมณ์
เอาเอ้ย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  ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันเป็นเหตุให้จิตนั้น
ผมก็ตัวนี้ก็ผมดักมานะครับได้เป็นเวลา 3
มีความบริสุทธิ์มีความสงบ
วิฟุต3 ขวา
ที่จะทำให้จิตมีความบริสุทธิ์ในเบื้องต้นก็คือบริสุทธิ์จากนิวรณ์ธรรม
5 นะครับคน ไม่รู้ว่าดีไหมนะผมบอยบอกนะครับ ถ้าคุณจะใส่มาก็ได้นะครับ
ทำให้จิตสงบตั้งมั่นเป็นไปในภายใน
มีตัวโกสำรองอยู่เป็น GK ตัวนี้
ดังเช่นที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า
ทำอะไรดีไม่ได้เหมือนกัน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน
กิเลสาสเวติติ สมโถดัง
ขอบคุณครับ